สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้หม่ามาต้อยอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ ที่เยอรมันเนี่ยนะ อากาศหนาวมาก ทั้งๆที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ลมแรงและอากาศหนาวมากนะคะ น่าจะประมาณศูนย์องศานะ เพราะว่าเช้านี้หม่ามาต้อยตื่นมาเจ็ดโมงเนี่ย อุณหภูมิหนึ่งองศานะคะ หม่ามาต้อยนี่ตื่นขึ้นมานี่ก็คือต้นไม้นะคะ ต้นพริกต้นอะไรหม่ามาต้อยอะนะคะ อ่าเหี่ยวตายก็มีนะคะหม่ามาต้อยทิ้งไปแล้วนะคะถอนทิ้งถอนทิ้งเลยนะต้นมะเขือก็ตายถอนนะคะถอนแล้วก็เก็บกวาดนะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดพื้นนะคะอ่าที่แรกมันจะเต็มระเบียงไปหมดเลยนะคะอย่างต้นมะกรูดต้นตะไคร้ต้นตะไคร้ก็ตายนะคะย้ายเข้าไปข้างในบ้านต้นมะกรูดก็ย้ายเข้าไปข้างในบ้านนะคะอ่าผักแพรวนะผักแพรกเนาะ แล้วก็อะไร อ่าภาคเหนือเรียกว่าผักไผ่แล้วก็โหระพา อะไรพวกนี้ย้ายเข้าข้างในหมดแล้วนะคะก็เหลือเฉพาะต้นพริกเพราะไม่ไม่รู้จะย้ายไปไว้ที่ไหนนะพื้นที่เรามีน้อยนะคะก็คงจะปล่อยให้ตายอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าอ่าเนี่ยพริกก็ยังแบบกำลังออกออกอยู่เลยนะคะเนี่ยนะคะกำลังเป็นเม็ดอยู่นะคะมันก็ต้องจำใจแล้วนะคะเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรหนาวมาเร็วกว่าปกตินะคะ ก็มามาต้อยก็ เคลียร์นะถอนนะคะต้นมะเขือที่แรกก็ใส่กระถางนะคะรื้อหมดเลยนะคะ เช้านี้มารื้อกระถางมารื้ออะไรนะคะ ก็ ต้นมะเขือเทศอะไรพวกนี้ตายหมดเลยนะคะ คืนเดียวเท่านั้นนะคะเมื่อวานยังอยู่นะคะอันนี้ต้นพริกนะคะเหลืองอา ใกล้ตายแล้วนะคะใกล้ตายแล้วนะคะพริกยังไม่ทันจะได้กินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะ มันแบบ อุณหภูมิลดไวมากนะคะเมื่อวานยังสิบสี่ สิบห้า ยี่สิบองศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแปดองศาสิบองศาก็ยังชั่วหน่อยนะคะเมื่อคืนติดลบนะติดลบแล้วก็มาศูนย์นะเช้านี้เจ็ดโมงก็คือสององศาหนึ่งองศานะมาต้อยเลยมาเคลียร์นะคะเคลียร์ดินเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บกวาดนะคะยังไม่ได้ถูนะเก็บกวาดระเบียงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหิมะมันจะลงนะคะอ่ามาไวมากเลยนะคะเดือนนี้นะคะตุลามาแล้วนะคะหนาวนะ ต้นมะเขือตายนะมะเขือซื้อมาเนี่ยนะคะต้นละสามยูโรห้ายูโรนี่ยังไม่ทันจะได้กินเลยได้เก็บกินไม่เท่าไหร่เองนะคะแค่แกนหมดเลยเหลืองหมดเลยนะคะอันนี้เมื่อคืนรื้อจากกระถางตรงนั้นนะรื้อจากกระถางที่ยาวๆนะคะมาใส่กระถางแล้วจะหาที่วางนะน่าจะวางตรงบันไดทางขึ้นนะคะเพราะว่าไม่มีที่จะวางหนาวมากแล้วลมพัดแรงอะนะคะหนาวขนาดแบบอ่า ศูนย์องศานะนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะหนาวไวแท้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะทำการแบบ เก็บพื้นไปมั่งแล้วนะคะเก็บทำความสะอาดไปแล้วก็เก็บเรียบๆแล้วก็จะถูเนาะนะคะเดี๋ยวหิมะลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่ทันนะคะเนี่ยนะคะ เก็บดงเก็บดินอะไรใส่กระถางนะคะ มันก็แบบ เก็บตั้งแต่เช้าแล้วนะคะถึงเวลาที่จะถูแล้ว นะคะ ก็ สะอาดมั่งไม่สะอาดมั่งแล้วนะคะ นะคะ ก็เก็บไว้ปลูกปีหน้าต่อนะเราไม่มีพื้นที่ไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายของพวกนี้ไปไว้ที่โรงรถนะคะ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกที่ระเบียงแล้วก็ ร้อนไม่ถึงไหนเนี่ยนะคะร้อนไม่ถึงไหนก็หนาวมาอีกแล้วนะคะ ต้นพริกนะแค่แกนต้นมะเขือนี่ไม่รอดนะเพราะว่า มันอ่อนแอเนาะไม่น่าละเขาถึงไม่ปลูกเนาะ พริกนี่ก็ยังชั่วหน่อยแต่ว่าก็คงจะแบบ คงจะไม่รอดเหมือนกันนะคะถ้าถ้าอุณหภูมิยังหนาวแบบนี้นะคะณตอนนี้นะคะณตอนนี้หกองศานะเมื่อเช้าสองเนาะนะตอนคืนติดลบนะคะ ตอนคืนติดลบโอ้ย หนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆขานะคะ มาทำการ เก็บกวาดไปนะคะ พืชผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ อย่างพริกเนี่ยเรายังพอจะหาซื้อมั่งเนาะพริกนี่พอจะหาซื้อที่แบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็มีขายนะคะพริกแต่ว่าที่หาซื้อไม่ได้เลยมะเขือนี่แหละนะคะ มะเขือนี่หาซื้อยากนะคะนอกจากตลาดเอเชียไอซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนั่นนะคะแต่ว่าจากบ้านหมามาต้อยไปก็ไกลนะคะ ซื้อมาปลูกซื้อมาปลูกก็ได้กินไม่เท่าไหร่เองนะคะซื้อมาทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน่าจะสิบต้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งหมดสิบต้นแต่ว่า ไม่รอดอันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะย้ายกระถางด้วยรากมันก็เต็มเต็มนะคะ ย้ายก็ไม่ได้ไม่รู้ไปตั้งที่ไหนไง นะตั้งกระถางยาวๆไม่รู้จะตั้งที่ไหน อย่างแบบนี้เลยยังพอจะแยกไปวางบันไดอะไรได้นะแต่ว่าเดี๋ยวก็กลัวการร้องเรียนอีกเพราะว่าเราอยู่เป็นโบนุ้งไงคะไม่ได้อยู่บ้านเนาะไปวาง ขวางทางเดินนะคะโอ้โหลมพัดแรงมากเลยเพื่อนๆค่ะหน้าซีดหน้าซาไปหมดเลยนะคะ ก็ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาด ก็ ก็ต้องเป็นทำความสะอาดนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวหิมะลงนะคะหิมะลงจะทำความสะอาดยาก ตอนนี้ก็เย็นเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เย็นมากๆ มาต้อยก็จะมีต้นตะไคร้เนาะต้นผักชีนะคะต้นพริกนะโหระพานะคะ ใบบัวบกหรือผักนอกเนาะใบบัวบกผักแพรกหรือว่าผักแพรวนั่นนะคะแล้วก็มิ้นท์เนาะ มิ้นท์หรือว่าหอมด่วนภาษาเหนือนะคะก็ต้องถูให้หมดแล้วนะคะ มาอันไหนอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ตายละทีนี้นะโอ้ตรงนี้อีกนะคะเป็นดงเป็นดินนะคะ ก็ ทำความสะอาดไป อุ้ยหนาวมาไวแท้กลัวว่าสองสามวันหิมะจะตกแต่คงไม่ตกหรอกมั้งไม่ใช่เดือนของมันเนาะนะคะมกรากุมภาก็ว่าไปอย่าง ไม่ใช่เดือนของมันที่จะมาตกเนี่ย แต่เมื่อคืนตกใจว่า ตื่นมานะคะ หนึ่งองศาสององศานึกว่า อ่า มันรวนหรือเปล่าวะมันใช่หรือเปล่าวะหรือว่าตั้งเขตโซนผิดวะอะไรประมาณนี้นะคะ ดังไปหมดเลยค่ะ ปีนึงก็ได้ปลูกกินก็เฉพาะช่วงฤดูร้อนนี่แหละค่ะ ดูร้อนนะคะ มีอะไรก็รีบๆอุ้ยปลูกนะคะก่อนที่ว่าหนาวจะมาเยือนอะไรประมาณนี้นะคะ ปลูกก่อนที่หนาวจะมาเยือนนะคะ นี่ค่ะ เหลืองนะคะเหลืองจะตายไปหมดแล้วนะคะ ในสองสามวันนี้ทั้งลมทั้ง แรงลมเลยนะคะจะตายก็ตายเลยนะ เฮ้ยเย็นจริงๆเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่เสื้อหนากว่านี้ละนะคะ ใส่เสื้อหนาแต่ปรากฏว่านะคะเพื่อนๆใส่เสื้อหนาวแต่ว่าปรากฏว่า อ่ามันมันหนักหนักนะคะ มันอีรุ่ยอีล่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ มันไม่มีดัง ต้องเป็นอย่างนี้แหละทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดระเบียงนะคะ ใส่น้ำยานี้เรียบร้อยนะน้ำยาถูพื้นด้วยนะคะ มาช่วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะมาช่วยหมาต้อยนะคะทำความสะอาดระเบียงกันค่ะ นะคะ ระเบียงเล็กๆสำหรับปลูกผักสวนครัวนั่นเองนะคะไม่รู้จะย้ายไปไหนค่ะ มุม มุมความสุขเลยล่ะระเบียงบ้านเนี่ยนะคะทำไมถึงเรียกว่ามุมความสุข ก็เป็นแบบ ปลูกผักสวนครัวมานั่งชม ผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูนี่นะคะ นี่นะคะที่เหลืออยู่เนาะ สำหรับต้นมะกรูดนี่รักมากค่ะซื้อมาแพงด้วยย้ายไปไว้ข้างในเลยค่ะ มะกรูด ก็เหลือพวกที่ว่า ในความคิดของมาก็คือตายก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้นพริกนี่แหละนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนนะคะ ต้นพริกมั่ง อย่างต้นมะเขือนะคะ มะเขือเนี่ยมันไม่มีขาเนี่ย ก็ต้องทนอยู่ตรงนี้ไปก่อน ถูพื้นนะคะ <laughs> ดูหน้าดูตาดิตื่นมานะขัดระเบียงนะหน้าตาไม่ได้แต่งค่ะอยู่บ้านนะอ่าแพ้ครีมนะคะป้าโทมัสเขาหวังดีนะเขาเห็นแบบครีมเขาบอกว่าราคาก็ไม่แพงนะ ราคาก็ราคาก็ไม่ใช่ไม่แพงราคาก็ไม่ใช่น้อยๆนะซื้อมาให้อยากให้แบบ แฟนนะอยากให้หมามาต้อยแบบหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้นะพอทาได้สองวันวันแรกเราก็เห็นแดงๆแต่นึกว่าอาจจะเป็นแพ้อย่างอื่นไม่คิดว่าเป็นครีมนะคะพอทาวันที่สองโอ้โหนะคะ ผุดขึ้นผุดขึ้นเลยนะคะเลิกใช้ทันทีเลยนะคะถ้าวันที่สามเนี่ยโอ้โห ไม่กล้าจะคิดนะคะใช้สองวันสองวันแดงๆขนาดนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มาช่วยกันทำความสะอาดระเบียงนะคะเตรียมต้อนรับนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะฤดูตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงนะต่อไปก็เป็นฤดูหนาวนะคะระเบียงเล็กๆแคบๆนี่นะคะ นะคะต้อนรับนะคะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ หนาวมากค่ะหนึ่งองศานี่แหละนะคะเมื่อคืนนะคะศูนย์องศานะคะ ศูนย์องศาหรือว่าลบหนึ่งนะคะ แต่ว่า เช้านี้ตอนนี้ก็โอเคละแปดองศานะคะ เฮ้ยแปดองศามีแดดนิดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะ